จนกระทั่งอาจารย์ชุ่มเกิดพลาดท่า ถูกไฟนรกซัดกระแทกร่าง เล่นทำเอาอาจารย์ชุ่มสลบแน่นิ่งไปเลยทันที และดูเหมือนว่าชัยชนะครั้งนี้จะตกเป็นของผู้เฒ่าเพลิง นาทีต่อมา ได้มียักษ์โทสะโผล่เข้ามาหวังจะช่วยอาจารย์ชุ่ม พอผู้เฒ่าเพลิงเห็นอย่างนั้น จึงรีบซัดอาคมเข้าใส่ร่างยักษ์ จนทำให้ยักษ์โทสะเสียการควบคุมและไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเจ้านายตัวเองได้ในจังหวะที่ผู้เฒ่าเพลิงกำลังเผลอ พญาเสนจึงรีบกัดฟันส่งตัวลุกขึ้นมา จากนั้นก็รวบรวมสมาธิส่งพลังพุ่งเข้าไปเอาร่างของอาจารย์ชุ่ม แล้วจึงหนีไปจากตรงนี้อย่างเร็วที่สุด ปล่อยให้ผู้เฒ่าเพลิงเล่นสนุกกับยักษ์โทสะไปก่อน ต่อมา ผู้เฒ่าเพลิงก็อัดวิชาของตัวเองลงไปในร่างยักษ์ตนนั้น และทำให้มันกลายมาเป็นบริวารของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ ยักษ์โทสะถูกครอบงำโดยอาคมของผู้เฒ่าเพลิงเป็นที่เรียบร้อย แม้แต่อาจารย์ชุ่มที่มีอาคมเก่งกาจ ก็ยังไม่สามารถต้านทานความเก่งกาจของผู้เฒ่าเพลิงผู้นี้ได้เลย พญาเสนได้พาอาจารย์ชุ่มหลบหนีออกมาจากผู้เฒ่าเพลิงได้สำเร็จ แต่ทว่าอาการของทั้งสองดูเหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีกันนัก
ไอ้ชุ่ม <laughs> อ่าเอ็งรอดตายแล้วนะ ขอบใจมากๆที่เอ็งยอมโผล่หัวออกมาช่วยข้าจากน้ำมือผู้เฒ่าเพลิง แต่เอ็งก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นข้าจะพาเอ็งไปรักษา เชื่อใจข้าได้เลยข้าจะรีบพาเอ็งไปรักษาเดี๋ยวนี้ล่ะ
จวนเกือบสิ้นลมหายใจ พญาเสนเกิดสำนึกขึ้นมา เริ่มรับรู้ถึงสัจธรรมแห่งโลกอันปรุงแต่งใบนี้เพราะมันไม่มีอะไรยั่งยืนแม้แต่ชีวิตที่คิดว่าจะยืนยาว
รับปากข้าว่าเองจะไม่เป็นอะไร เข้าใจไหม ข้าจะไปหาคนมารักษาเองเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยเจ็บ
บริเวณหนึ่งของป่าใหญ่ ขณะนี้ ปู่จันได้จับสายชนมัดติดอยู่กับต้นไม้เพื่อไม่ให้เขาหลบหนีไปไหน
ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว ที่หลังข้าจะไม่ทำร้ายผู้ใดอีก เชื่อข้าเถอะนะจ๊ะ ข้าให้สัญญากับพวกท่านเลย
แม้แต่ผู้เฒ่าเจียงก็ยังรู้สึกสงสาร เพราะว่าเขายังไม่ได้กินอะไรมาหลายชั่วโมงแล้ว
ข้าว่าปล่อยให้มันเป็นอิสระบ้างก็ดีนะมันจะได้ไม่ฉี่ราดกางเกงอยู่อย่างนี้ไง
ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละดีแล้ว
ไม่เอานะเราต้องมีความเมตตาแด่เพื่อนมนุษย์สิ
แล้วที่มันฆ่าคนตายในหมู่บ้านของข้าล่ะ
องคุลิมานก็แบบนี้แหละเอ็งน่ะใจเย็นๆให้โอกาสมันอีกสักครั้งเผื่อมันจะได้ชดใช้เวรกรรมที่มันทำลงไปไง
ท่านคิดว่ามันชดใช้กันได้บ้างไหม
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วพ่อหนุ่มเหลือน้อย
ครานั้นปู่จันยอมเดินไปแก้มัดให้กับสายชน แม้ภายในใจจะไม่อยากทำแบบนี้เลย
ถ้าเอ็งหักหลังข้าแล้วก็ข้าไม่ปล่อยเอ็งไว้แน่เข้าใจที่พูดไหม
จ้าเข้าใจแล้วจ้า คนอะไรดูเหมือนหมาเลย
ปู่จันได้แก้มัดให้กับเขาแล้ว ต่อมาสายชนจึงหันไปพูดกับผู้เฒ่าเจียงต่อ
เออท่านผู้เฒ่าจ้า คือว่าฉันอยากกลับไปเอาไม้กายสิทธิ์นะจ้าท่านพอจะพาไปได้หรือเปล่า
แล้วเอ็งเอามันไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะ
เอิมฉันเก็บเอาไว้อยู่บนเรือบินซึ่งมันจอดอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านนะจ๊ะท่านผู้เฒ่า
เมื่อสายชนขอร้องอย่างนั้น ตอนแรกปู่จันก็ไม่ยอม แต่ด้วยความเกรงใจต่อผู้เฒ่าเจียง ปู่จันของเราจึงยอมใจอ่อน และยอมพาสายชนกลับไปเอาไม้กายสิทธิ์อย่างที่ตัวเองปรารถนา บริเวณท้ายวัด เวลาช่วงบ่ายเศษๆ ขณะนั้นได้มีนายโชคกำลังยืนคุยกับลุงหมาน ซึ่งก็คือลุงแท้ๆของเขา ที่แต่งตัว cover พระสงฆ์
นี่เซ็งเป็ดไอ้พวกชาวบ้านเหล่านี้มันดื้อด้านจริงๆป่านนี้ยังไม่ยอมทำตามที่ลุงหมานบอกอีก
นั่นสินะข้าบอกให้มันไปตามคนมาเข้าร่วมจนเกือบครึ่งค่อนวันแล้วยังไม่เห็นหมาตัวไหนมาสักตัวเดียว
ฉันคิดว่าพวกเราไปหาคนเข้าร่วมที่หมู่บ้านอื่นกันดีกว่านะสงสัยหมู่บ้านนี้คงจะไม่ work แล้วล่ะ
เออเออเอาแบบนั้นก็ได้แต่ตอนนี้ข้าขอไปสั่งสอนพวกมันก่อน
ถ้างั้นก็เต็มที่เลยลุงหมันเสร็จเรื่องแล้วพวกเราเข้าไปตั้งหลักที่อื่นก็ได้
ว่าแล้วพระนอกรีตก็เข้าไปทำพิธีบนเรือน จากนั้นก็ส่งคลื่นพลังไปยังชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ได้รับการเข้าร่วมสืบวิชาเชื่อมกบาลไปแล้ว
เดี๋ยวกูจะทำให้มึงได้รับบทเรียนว่าศิษย์ลืมครูมันจะมีผลเป็นยังไง
คลื่นพลังถูกส่งไปยังสาวกผู้ขัดขืนในอำนาจมืด จากนั้นก็รอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้นบ้าง ภาพตัดมาที่บ้านหลังหนึ่ง ได้มีชายหนุ่มนามว่านายศิลป์ และตอนนี้เขากำลังนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนๆอย่างเพลิดเพลิน
ข้าบอกอะไรให้นะข้าเองก็ไม่ได้ค่อยเชื่อวิชาเชื่อมกับบานอะไรนั่นสักเท่าไหร่หรอกดูๆแล้วมันก็ไร้สาระสิ้นดีเลย
แต่เวอร์เอ็งได้ไปทำพิธีขายวิญญาณให้กับวิชาเชื่อมกับบ้านไปแล้วไม่ใช่เหรอระวังนะเว้ยประเดี๋ยวของจะเข้าตัว
เฮ้อมั่วนิ่มชิบเป๋งเลยพระอะไรก็ไม่รู้ทำมาก็ไม่สอนนี่จะบังคับให้พวกข้าไปหาคนมาร่ำเรียนเพิ่ม <laughs> ข้าไม่สนใจหรอก
ในคืนนั่นเอง นายศิลป์ซึ่งกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่กับภรรยา คราหนึ่ง นายศิลป์รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาในร่างกายของเขา จากนั้นก็เริ่มมีอาการปวดศีรษะขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ
เออ เออช่วยด้วยข้าปวดหัวเหลือเกิน
พี่ศิลป์เป็นอะไรพี่
แม่งปวดหัวชิบหายมันหัวข้ามันจะระเบิดเลย
ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายศิลป์กันแน่ อาการปวด ยิ่งทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆ พี่ศิลป์ พี่ศิลป์ พี่เป็นอะไร เดี๋ยวข้าไปตามคนมาช่วยนะพี่
ไม่ไม่ไม่ต้องแล้ว ข้าไม่เป็นไรแล้ว รีบๆมานอนกันเถอะ
แต่ว่าเมื่อครู่อาการของพี่ไม่ดีเลยนะ
ก็กูพูดอยู่นี่ไงว่ากูไม่เป็นอะไรแล้ว รีบๆมานอนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายเอา
แม้ภรรยาจะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างแต่ก็ดีใจที่สามีหายจากอาการปวดหัวแล้ว พอเวลาผ่านไปไม่นานนัก ภาพแห่งความทรงจำของหญิงสาวก็ดับลง เพราะถูกตัวอะไรไม่รู้จู่โจมกลางดึก เช้าวันรุ่งขึ้น บริเวณหน้าบ้านของนายสิน ได้มีชาวบ้านหลายคนมายืนมุงดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญ และพรานเที่ยงเองก็แวะผ่านมายืนดูกับเขาด้วยเหมือนกัน
บนนั้นมีใครเป็นอะไรเหรอ
ก็เมียของไอ้สินมันตายแล้วตายไปเมื่อคืนนี่แหละ
แล้วใครเป็นคนทำให้มันตาย
พวกข้าถามไอ้สินมันบอกว่าเมื่อคืนได้มีผีปอบตัวหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านอีกทั้งยังควักตับไตไส้พุงของเมียมันออกมากินแบบสดๆอ่ะ พอไอ้สินเห็นน่ะมันจึงเอาปืนไล่ยิงผีปอบตนนั้นน่ะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันน่ะผีปอบมันเพ่นหนีไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ผีปอบอย่างนั้นเหรอ
พวกข้าก็ได้ยินแค่ไอ้สินมันเล่ามาแบบนี้นี่แหละพาน ถ้าหากผู้ใหญ่จันยังอยู่ที่นี่ เห็นทีผู้ใหญ่จันคงไม่ปล่อยผีปอบตัวนั้นลอยนวลแบบนี้แน่ๆ
ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวที่แท้จริงเป็นอย่างไร ทำไมภรรยาของนายสินถึงได้เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองถึงเพียงนี้ ตัดภาพมาที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเจียงกับปู่จันได้พาสายชนเดินทางมาถึงเรือเหาะของเขาแล้ว
<laughs> อยู่ตรงนั้นไงไม้กายสิทธิ์ของข้า <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าจะได้กลับคืนร่างเดิมสักที
ทั้งสองยอมปล่อยให้ชายหนุ่มคนนั้นไปเอาไม้กายสิทธิ์คู่กายของตน
แน่ใจนะ ว่ามันจะไม่หักหลังพวกเรา
อืมข้าก็ชักไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะหักหลังเราหรือเปล่า
และแล้วนาทีนั่นเอง เมื่อสายชนได้ครอบครองไม้กายสิทธิ์ของตัวเองขึ้นมา มันทำให้เขาได้กลับคืนสู่ร่างเดิม ทั้งยังมีพลังวิเศษ ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
ในที่สุดพลังของข้าก็กลับคืนมาแล้ว
ข้าเตือนท่านแล้วนะผู้เฒ่าหำว่าไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้
ข้าก็แค่อยากให้มันกลับใจก็เท่านั้น
ถ้างั้นเดี๋ยวข้าปลุกเทพจักรพรรดิจันทราสู้กับมันเอง
ไม่ต้องถึงมือเจ้าหรอกเรื่องนี้มันเกิดจากความไว้ใจของข้าแท้ๆไว้เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนมันเอง
เอาล่ะ ถึงทีข้าบ้างล่ะนะ
อุ้ยแม่ร่วง ย่า หลังถลายเลย
สายชนได้ซัดเวทมนต์อัดร่างของผู้เฒ่าเจียงเต็มๆ แต่ดูเหมือนผู้เฒ่าเจียงจะสลบแน่นิ่งไปแล้ว
อ้าวผู้เฒ่าหำไหนบอกว่าจะสั่งสอนมันไงล่ะ
ไอ้เฒ่าทารกเฮ้ยเป็นแค่ขอทานตาบอดจะปัญญาที่ไหนมาสู้กับข้า
ผู้เฒ่าเจียงโดนเวทมนต์ซัดเข้าไปเต็มๆเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้
ปฏิโทเจ็บช้ำอย่าบอกใครเชียว พลังเวทมนต์ของไม้กายสิทธิ์นั่นมีความรุนแรงเหมือนกันนั่นเนี่ยหากคนธรรมดาโดนเข้าไปเต็มๆมีหวังตายสถานเดียว
ตอนนี้ไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือข้าแล้วต่อให้ผู้นั้นจะเป็นเทพเจ้าใหญ่โตมาจากไหนข้าก็ไม่เกรงกลัวหน้าไหนทั้งนั้น
ปากเสียไม่ต้องให้ถึงน้ำมือเทพหรอกเดี๋ยวข้าจะตบกระบาลสั่งสอนให้เองที่ทำตัวไม่มีสัจจาวาจาต่อผู้ใหญ่
พูดอะไรนักหนาวะ
ณโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านสัมผัสกับวิชาตะปูเกี้ยววิญญาณของข้า <laughs> อยู่ทางนี้พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้ พ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้พ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้
บ้าอะไรกันทำไมข้าถึงไม่สามารถทำอะไรผู้เฒ่าคนนี้ได้เลย
ข้าอยู่นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มข้าอยู่ทางนี้
บ้ากันไปใหญ่แล้ว
นี่มันวิชาอะไรกันแน่ <laughs> แค่นี้ยังทำเป็นสำออยแล้วยังมีหน้ามาท้าสู้กับองค์เทพอีกช่างโง่เขลาอะไรเช่นนี้
เออศิษย์พี่ใหญ่เหรอ
รู้หรือเปล่า ว่ามึงกำลังพูดอยู่กับใคร
ไปคุยกับรากมะม่วง
นี่มันบ้าอะไรกันบ้ากันไปใหญ่แล้ว มันหายไปไหนแล้ว
ข้าอยู่นี่พ่อหนุ่ม
เอ้ยแน่จริงก็มาสู้กันซึ่งหน้าสิวะ
อยู่ทางนี้พ่อหนุ่ม
วิชาตะปูเกี้ยววิญญาณ จัดเป็นวิชาแขนงเอกของผู้เฒ่าเจียงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังช่วยให้ผู้เฒ่าเจียงสามารถหายตัวไปโผล่ยังที่ไหนก็ได้ที่มีตะปูวางอยู่ ซึ่งพลังตะปูอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับจอมผู้เฒ่าคนอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งกับผู้เฒ่าเจียงด้วยเหมือนกัน เพราะวิชาตะปูทุกแขนงที่ผู้เฒ่าเจียงได้ฝึกสำเร็จมานั้น ต่างก็มีผลทำลายสมาธิและสภาพจิตใจของฝ่ายตรงข้าม และเคยทำให้ศัตรูของเขาหลายคนเกิดภาวะซึมเศร้าถึงขั้นจิตหลอน เป็นบ้าใบ้ เสียสติมานักต่อนักแล้ว
เฮดช็อตเข้าให้ ข้าอุตส่าห์ให้โอกาสกลับใจแล้วแท้ๆยังไม่สำนึกอีก
ข้ายอมแล้วท่านผู้เฒ่าได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
เออเอ็งนี่มันจริงๆเลย จับตัดหำทิ้งดีไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่านะไม่เอาตัดหำข้ายอมแล้วจริงๆนะท่านผู้เฒ่านี่ฝีมือร้ายกาจจริงๆอะ ว่าแต่ท่านมีนามว่าอะไรเหรอจ๊ะ
<laughs> ข้านี่ไง หนึ่งในเจ็ดของตำนาน และนามของข้าก็คือผู้เฒ่าเจียง
งานี่ข้ากำลังสู้กับผู้เฒ่าเจงเหรอเนี่ย
เออเป็นลมดีกว่า
สายชนเกิดเป็นลมเพราะไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอกับผู้เฒ่าเจียงตัวเป็นๆทั้งยังไปด่าผู้เฒ่าเจียงเอาไว้เจ็บแสบ
สภาพแบบนี้มันจะรอดหรือเปล่าวันเนี่ย
ทุกคนช่วยด้วย ช่วยลูกศิษย์ข้าด้วย
ทุกคนรีบหันไปมองยังเจ้าของเสียง
ท่านผู้เฒ่าได้โปรดช่วยไอ้ชุ่มด้วยเถิด
ใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆวางร่างมันลงก่อน
ขณะนี้ร่างกายของอาจารย์ชุ่มได้เปลี่ยนกายเป็นสีดำ เนื่องด้วยธาตุทั้งสี่ในกายเกิดเรียงตัวผิดตำแหน่ง
เออมันถูกไฟนรกของผู้เฒ่าเพลิง ข้าเองก็จนปัญญารักษามันแล้ว ข้าไม่อยากให้มันตาย ท่านผู้เฒ่าช่วยมันด้วยนะจ๊ะ จะให้ข้ายอมกราบเท้าข้าก็ยอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วาสนาของมันช่างโชคร้ายนักที่มีอาจารย์เหลวๆอย่างข้า
โยม โยมเองก็ควรรักษาตัวเองก่อนดีไหม
ไม่ทันแล้ว ข้ารวบรวมกำลังทั้งหมดเพื่อพาไอ้ชุ่มมาที่นี่ไม่อีกกี่นาทีนับจากนี้ ร่างกายของข้าก็จะแหลกสลายลงไป
นาทีนั้น ผู้เฒ่าเจียงได้ใช้วิชาจับคลื่นพลังชีพของพญาเสนเพื่อดูว่ายังมีหนทางที่ร่างกายจะกลับมาประสานเหมือนเดิมได้อีกหรือเปล่า
แม่ชิบหายแล้วงานนี้ช่างโชคร้ายเหลือเกินนะ
อืม หนักเลยสิงานนี้
ถ้าหากเอ็งมาเจอข้าเร็วกว่านี้สักสิบเก้า ข้าคงสามารถใช้วิชาตั้งธาตุให้เอ็งได้ แต่ทว่าตอนนี้ร่างกายของเอ็งมันแตกสลายเกินกว่าครึ่งไปแล้ว เสียใจด้วยนะ
พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ขอแค่ผู้เฒ่า ยอมรับปากว่าจะช่วยศิษย์เอกคนนี้ของข้าก็พอ เอาละข้าขอตัวก่อน
โยมจะไปแล้วเหรอ
ผู้เฒ่าเพิกต้องการชีวิตข้า ข้าต้องจากไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุดเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้
อาตมาขอเดินไปส่งได้ไหม
พระสิงห์ตัดสินใจเดินมาส่งพญาเสนที่คลองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งพญาเสนตั้งใจจะนั่งเรือลอยไปตามกระแสน้ำไหล
เมื่อก่อนข้าก็หลงคิดว่าชีวิตตัวเองนั้นยืนยาว จนกระทั่งได้มาเผชิญหน้ากับผู้เฒ่าเพลิง ถึงได้รู้ว่าชีวิตนั้นช่างสั้นเหลือเกิน
ท่านอาจารย์ ท่านนั้นได้มองเห็นถึงสัจธรรมของชีวิตแล้วล่ะท่าน
คนชั่วอย่างข้าขืนอยู่ต่อก็มีแต่จะเป็นภัยสังคมไปเปล่าๆตายตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไปต้องสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มกับใครเขาอีก และข้าขอฝากบอกไอ้ชุ่มกับน้องๆทุกคนด้วย ว่าอาจารย์คนนี้ ขออโหสิกรรมให้ ทุกคน จากนี้ไปพวกเองเป็นอิสระ จะไม่มีปีศาจเฒ่าตนนี้มาบงการชีวิตพวกเองอีกต่อไปแล้ว นับจากนี้ ข้าขอลาก่อน ตายตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไปต้องสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มกับใครเขาอีก
ร่างกายของพญาเสนเริ่มแตกสลาย และเป็นเหตุให้พญาเสนเสียชีวิตในเวลาต่อมา